ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ ก็คืออาสวะ กิเลสเครื่องหมักดอง ในจิตหรือว่าในสันดานมีอยู่สามประการด้วยกัน อาสวะคือ สิ่งที่ไม่ดี หรือว่ากิเลสที่ มันหมักหมมอยู่ในใจของเรานั่นเอง ในใจของเรานั้นสะสมกิเลสไว้อย่างมากมาย เรียกว่า นับไม่ถ้วนหรือว่ามากมายมหาศาล กิเลสเครื่องหมักดองเหล่านี้ โดยมากจะเป็น สิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ดีก็มีน้อย สิ่งที่ดีก็เป็นกุศล หรือว่าเป็นบุญที่เราทำกันมา รักษาศีลเจริญภาวนา อันนั้นก็เป็นส่วนน้อย ที่เราสะสมเอาไว้ในใจเรา แต่โดยมาก ใจของเราจะสะสมในสิ่งที่ไม่ดีไว้อย่างมากมาย หรือว่า รอการประทุขึ้นมาในแต่ละอย่าง แต่ อาสวะกิเลสเครื่องหมักดองทั้งสามประการนะท่านก็ สรุปมาเป็นสามข้อด้วยกันนั่นก็คือ กามาสวะ อาสวะก็คือ ความใคร่ในกาม กามในที่นี้ก็คือ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนั่นเอง ที่วนไปวนมาก็ไม่พ้นจากสิ่งเหล่านี้ เพราะว่ามนุษย์ปุถุชนเราทั้งหลาย ก็ชอบในสิ่งเหล่านี้ ชอบในรูปชอบในเสียงชอบในกลิ่นชอบในรสชอบในการสัมผัส ก็จะเป็นวงเวียนหรือว่าวังวนอยู่แค่นี้แหละ ที่จะทำให้ กิเลสเราฟูขึ้น ถ้าได้ กิเลสก็ สงบเป็นที่พอใจ ถ้าไม่ได้กิเลสก็ฟุ้งซ่าน ไฟฟ้าหามาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของให้ได้ ฉะนั้น กามาสวะ อาสวะคือ ความใคร่ในกาม มนุษย์ปุถุชนก็มีด้วยกันทั้งนั้น อยู่ที่ว่า ทำอย่างไรที่จะประพฤติปฏิบัติให้เบาบาง โดยการ ให้ทานรักษาศีลเจริญจิตภาวนาเป็นต้น ถ้าไม่ทำก็เหมือนว่า กิเลสเครื่องหมักดอง ก็จะเพิ่มมากขึ้นนั่นเอง คือถ้าเราไม่เพิ่มสิ่งดี สิ่งไม่ดีก็เพิ่มขึ้นนั่นเอง ในประการที่สองภวาสวะ อาสวะคือ มีความต้องการในภพหรือว่าใคร่ในภพ เช่นเราทำบุญก็ปรารถนาจะไปเกิด เป็นมนุษย์เป็นเทวดา แล้วมีความต้องการเขาก็เรียกว่าความใคร่ในภพ อยากจะไปเกิดภพนั้นภพนี้ เห็นว่ามันดี แต่ทำไมถึงไม่ดีเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ สามัญลักษณะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มี ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นของไม่ใช่ตัวตนอยู่ดี เราไปเกิดเป็นมนุษย์เราไปเกิดเป็นเทวดา ที่สุดแล้วก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์อยู่ดี ก็ไม่ได้ไปไหน ฉะนั้นท่านจึงบอก สิ่งที่เราปรารถนาก็คือปรารถนาพระนิพพานนั่นเอง ที่ว่าจะเป็น ความปรารถนาที่ดี ไม่ใช่ใคร่ในภพภูมิที่จะไปเกิด ในประการที่สามก็คือ อวิชชาสวะ อาสวะคือ ความหลงไม่รู้จริง อวิชชาคือความไม่รู้ ไม่รู้ว่าอะไรเป็นศีลเป็นธรรมอะไรควรประพฤติปฏิบัติ ไม่รู้ตัวเอง ตัวเองไม่ยอม รักษาศีลให้ดีตัวเองไม่ยอมทำทานตัวเองไม่ยอมเจริญภาวนา ปล่อยวันเวลาให้ผ่านไป คิดว่าเราจะอยู่ในโลกนี้ นานเท่านานหรืออย่างไรไม่ทราบ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราจะอยู่ได้ไม่นาน แต่เราก็ไม่คิด ก็สาเหตุที่ว่าเรามีอวิชชานั่นเอง อวิชชาสวะอาสวะคือความหลงไม่รู้จริง พอเราไม่รู้จริงในธรรมชาติของ ชีวิตเราแล้วเนี่ย ชีวิตเราก็จะตกต่ำ ฉะนั้นทั้งสามสิ่ง อาสวะ กิเลสเครื่องหมักดองในสันดาน เราก็ควรจะ ละด้วยทานด้วยศีลด้วยการเจริญจิตภาวนา เพื่อ ที่จะเพิ่มความดี ขึ้นในจิตของเรา และไปลดความไม่ดีคืออาสวะกิเลสในจิตของเราให้น้อยลงตามลำดับ มันก็แล้วแต่ ถ้าเราเพิ่มสิ่งดีสิ่งดีก็มากขึ้น แต่ถ้าเราไม่เพิ่มสิ่งดีสิ่งชั่วก็เพิ่มมากขึ้น ก็อาตมาภาพก็ฝากให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้เป็นเครื่องประเทืองปัญญาเจริญพร